สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ มาพบกับแนนซี่อีกแล้วนะคะ วันนี้แนนซี่อยู่ที่สเต็กซานตาเฟ่นะคะเอ่อแนนซี่วันนี้สั่งอะไรเอ่ยเน่สั่งเอ่อสเต็กนะคะ pork chop หมูนี่เสิร์ฟคู่กันกับไส้กรอกหมูสูตรพิเศษของสเต็กซานตาเฟ่เห็นไหมคะเพื่อนทุกคนนี่เห็นไหม คือที่นี่ก็จะเป็นขึ้นชื่อร้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวขึ้นชื่อเรื่องสเต็กก็สเต็กจะมีหลายอย่างหลายเมนู แต่นี้แนนซี่สั่งเพราะว่าที่นี่เป็นเอ่อ pork chop หมูที่นี่ก็เป็นเมนูเด็ดของร้านเหมือนกันนะคะ นี่พี่สนในร้านพี่สนกินแล้วอิ่มแล้ว
เที่ยงเลย
นี่ยังไม่ได้กินเลยเห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวแนนซี่จะมาชิมดูว่า อร่อยไหม แต่ คือแนนซี่เป็นคนที่ชอบกิน ชอบกินสเต็กอยู่แล้วชอบชอบมากด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะมีนี่ค่ะน้ำจิ้มมันหมู คือเสิร์ฟคู่กันนะคะ อืม คือรสชาติจะหอมนุ่มแล้วก็ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะหอมนุ่มอร่อยมากเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวกินไส้กรอกหมู นี่เห็นไหมหน้าตา คือมันจะหอมนุ่มแบบว่า ทานคู่กันกับไส้กรอกหมูจะเข้ากันมากที่เสิร์ฟคู่กันนะคะ ที่แนนซี่ทานอยู่เนี่ยก็คือเป็นน้ำพันธุ์ผสมโซดานะคะ เป็นเมนูใหม่ของสเต็กของที่ร้านสเต็กซานตาเฟ่นะคะ คือแบบว่า เป็นอ่าเป็นน้ำเมนูใหม่ที่ที่เอ่อ ที่ทางร้านนำมาเสนอนะคะ อร่อย เดี๋ยวกิน โอเคสำหรับวันนี้นะคะแนนซี่ไปก่อนนะ สวัสดีนะคะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ